ที่ไล่แกแล้วก็เอาทีมงานไปดูแล้วก็
คือบ่ายเนี้ยเขาไปทำแผนกันที่ปรึกษากนกที่มากับเอ่อทีมสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมาจากกรุงเทพทั้งทีมเลย
ถ้าจะ
แล้วก็
อืม
เอ่อปลัดกระทรวงเกษตร แล้วก็เกษตรจังหวัด ไปทำแผนกันที่สหกรณ์จังหวัดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มองมองเห็นนะว่าเขาจะเริ่มทำเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ให้แกไปคุยได้ไหม
ไม่ได้ดิเขาเขาต้องทำแผนเสร็จเราเขาทำแผนเสร็จแล้วเขาเอาแผนมาเราก็ดำเนินตามนั้น
มันแผนจากหอคอยเนี่ยว่ะมันไม่ใช่แผนจากประชาชน
ไม่ไม่แผนนี่ก็คือว่าเธอเห็นแผนที่เกษตรไหมเขาเขาถ่ายทุกๆทุกๆอำเภอเลยนะ
อ๋อ
ว่าแต่ละอำเภออ่ะมีตรงไหนที่น้ำมากน้ำน้อยตรงไหนความต้องการความช่วยเหลือยังไงเขาแบ่งเป็นสามระดับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็แล้วก็มีเกษตรกรรายชื่อเกษตรกร แล้วก็จะมีข้อมูลว่าเกษตรกรคนนั้นเนี่ยมีพื้นที่กี่ไร่ แล้วก็ ผลผลิตต่อไร่เป็นยังไง
ครับ
หลังจากเข้าโครงการนี้ไปหนึ่งปีก็จะมาวัดผล ว่าผลผลิตต่อไร่เป็นยังไงอะไรต่ออะไรเป็นยังไง
มาได้ไง มาได้ไง
มา
แล้วก็ขยาย
แล้วตอนนี้
มา
ผลค่ะ
เป็นอะไรเป็นประหลัดยัง
นี่ไงคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะขอโซล่าไปทำบุญที่วัด
อ๋ออันนี้รู้จักกัน
แล้วจากการเจอ เจอเจอทั้งฟันเสือ
<laughs> ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องดำเนินตามแผนนั้นในโครงการนี้นะคะ เพราะมันปีเดียว
ครับ
นำร่องเนี่ยหนึ่งปีแล้วหลังจากนั้นก็อีกสามปีคือไปจบที่ปีห้าสิบห้า
อ๋อ
ขยายผลต่ออีก
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบประมาณมานะคะ วันนี้ก็มีรูปร่าง แล้วเดี๋ยวก็คือ เอกชนจะต้องร่วมทำกับชาวบ้าน เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบของเราเอง นอกจากว่าเกษตรรัฐบาลเขามีงบแบบ งบทางอ้อมออกไปถึงทำถนนตรงนี้ได้
สูบออก
สูบออกไปอีกอีกสูบออกไปบ่อบ่อน้ำของหมู่บ้านพัฒนาธานีก็ตั้งปั๊มแถวนี้แหละ
อ๋อ แล้วตั้งปั๊มที่ไหน
ทีนี้สูบจนสูบไม่ไหว ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ มันก็จะเป็นที่นา ตรงนี้เป็นที่นามีเจ้าของแต่เขาทำนาไม่ได้เพราะน้ำท่วม
นาล่ม นาล่มเขาเรียกนาล่ม
เพราะน้ำท่วม แล้วก็น้ำตรงนี้เนี่ยมันก็น่าใช้มาก
น้ำมันดีเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งก็แล้ง อีกฝั่งหนึ่งก็แล้ง
โอ้โห เฮ้ยโครงการนี้มันโครงการนี้ต้องได้รับรางวัลแห่งชาติเลยนะเนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไงวันก่อนมากับเจ้าอาวาสแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาพาเรามาดู วันวันที่ส่งมอบโซลาร์เซลล์อ่ะเขาพาเรามาดูบอกว่าช่วยมาดูหน่อยว่าตรงเนี้ยจะทำยังไงอยากจะเอาน้ำไปใช้
อ๋อ
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของนาเขาจะได้ทำนาเขาทีเพราะเขา
นาจมน้ำ
เขา นาจมน้ำ
ต้องทำนาบัวตอนนี้
เราก็เลยขอเราขอแผนที่เขาเขาบอกว่าเขามีเขามีแผนที่อยู่เหมือนกันอยู่ที่อบตจะได้ดูว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหนพิกัดยังไง
อ่า พิกัดมันเท่าไหร่ที่ทับซ้อนที่ใครบ้าง
แล้วก็มีความสูงเท่าไหร่ยังไงจะได้มาจัดการได้
ต้องทำทุ่นลอยคือทำทุ่นทุ่นสูบน้ำเลยแล้วแล้วโซล่าก็อยู่ในทุ่นเป็นแพเลยนะ
อืม
ทำเคยทำอยู่ในรูปมีอยู่เป็นแพโซล่าอยู่กลาง
แล้วมันเยอะมากเลยอ่ะเธอ
คือคือคือเอาเอาเอาแกลลอนเอาเอาถังน้ำมันพลาสติกอะทำเป็นทุ่นแล้วก็ติดโซล่าสักสามสิบแผ่นเนี่ยแล้วปั๊มติดไว้ปั๊มปั๊มท่อสักสี่นิ้วอะแล้วก็แล้วก็ต่อสายอ่อนขึ้นเลยสูบไปเรื่อย
มันต้องคนมีความรู้ อืม อืม คือว่าพอเราทำโครงการบูรณาการเรื่องพลังงานแล้วเดี๋ยวเราจะของบด้วยของพลังงานจังหวัด
ๆอ่า อ่า
เขาจะมีงบที่ว่าเขาจะมีโซล่า
อืม
เป็นเซตเลยนะทั้งหมดประมาณสองหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเราไม่เอาถังน้ำก็ตัดออกไปก็เหลือแค่หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเนี่ยก็จะมีโซล่ามีแผงโซล่าแล้วมีปั๊มให้ด้วย หมื่นกว่าบาท
ถ้าของฟรีก็เอามาด้วย
เออ คือเราคงต้องทำทุกอย่างผสมกัน
อืม แต่ทำทุ่นได้
แล้วมัน แล้วมันอยู่รอบสักห้าสิบกิโลเมตร เราสามารถใส่เข้ามาในโครงการได้ไง
แล้วก็แต่สำคัญคือต้องเดินท่อ
เนี่ยจะเดิน
ท่อพี อี พี อี เป็นม้วนน่ะเคย
พี อีเป็นม้วนใช้อยู่
เล่น พี อี ม้วนเลยมันมันเดินง่ายเพราะว่าที่ดอยผาส้มก็เดินอย่างเงี้ย
แล้วมันใช้อีกได้อีกเนาะ มันมัน
เดินไปเลยคือจะย้ายจะอะไรก็ได้เดินเดินเลย
จะย้ายจะอะไรก็ได้ สมมติว่าหมดจากโครงการนี้วันหลังไปใช้โครงการอื่นก็ยังใช้ต่อได้
ใช่ม้วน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 ไปแล้วก็ไปปล่อยเลย
สะดวกกว่าพีวี ซี
ใช้ประมาณท่อสี่นิ้วอะ
เดี๋ยวเธอเขียนมาให้ฉันดิ
ได้ได้
เดี๋ยวเธอทำมาให้จัดการให้มันเป็นรูปทรงที่เราต้องการไง
สองอย่างไง มีสองอย่างก็คือทำให้มันลึกลงหรือทำคันให้มันสูงขึ้น
อ่า
ครับ
โอเค อุดมเหรอ
ทำคันก็ได้
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์นันที่ไอ้หนองน้ำหนองบัวศาลานะ ทีนี้ไอ้ตรงที่แล้งเนี่ยว่ามันห่างจากหนองน้ำนี่ไกลไหมกี่เมตรนู้น คือเป็นที่สูงที่สุดในแถวนี้ถ้า
ไม่แล้วพื้นที่มันจะเก็บน้ำได้หรือเปล่าไม่ใช่สูบไปมันก็ไหลมาอีก
คือเขาเขาก็คิดกันว่าถ้าสูบไปไว้ตรงนั้นแล้วแล้วมีแท้งน้ำไง
ต้องมีบ่อนะ อุยต้องรื้อสายทำสาย
จะไม่ได้ไปแพ้
มันไอ้ มันแตกรากมาปุ๊บพอดินมันแห้งมันก็ไม่ไปต่อ เซลล์มันก็แห้งไป พอฝนตกมาใหม่มันก็ไปต่อไม่ได้มันก็โตได้แต่ต้น หัวไม่เคยโต นั้นที่สวนเราก็จะการเลือกกิ่งพันธุ์มัน เพราะว่าทุกวันนี้ชาวบ้านปล่อยทิ้งไว้ในในไร่จนกระทั่งงอก
อาหารตัดแล้วทิ้งไว้เลย
ฮะอันนั้น
ไม่ไม่สมบูรณ์แล้ว
ครับไอ้มันสูญเสียความงอกสูญเสียน้ำไปเยอะ นะมันก็เลยทำให้การงอกไม่ดี นะงั้นของเรานี่ก็เน้นเรื่องการเตรียมดิน
ต้องต้องต้องเก็บแปลงแปลงปลูกแปลงแปลงนี้เก็บไว้ทอดพันธุ์ก็เก็บเอาไว้
อ่าใช่ใช่
เอาไว้ตัดแล้วก็ใช้เลย
ครับไม่ควรจะเก็บไว้นานแล้วก็ต้อง
เอาทุกวันนี้กองกันทิ้งเนี่ยกองแล้วไม่ปลูก
อ่าฮะใช่
แต่เราเราไม่ถอนหมดไงว่าจะเก็บไว้ห้าไร่
อ่า
อ่าก็เลย
สามไร่สองไร่เก็บเอาไว้
ครับใช่ แล้วเราต้องเตรียมดินให้ดีอ่า
นั่นผมว่า เรื่องนี้ตอนนี้ต้องคุยกันบ้างไม่งั้นชาวบ้านเนี่ยมันไปหลงทางหมดแล้ว
อ่าต้องคุยกัน
ใช่ชาวบ้านทุกวันนี้เนี่ยสมมติว่าผลผลิตไร่ละสามตัน
นะ
เอาสามตันออก
นะ
เอาต้นมันออกเอาเง่ามันออกเฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่าห้าตัน
ครับ
เสร็จแล้วปุ๋ยเคมีไปใส่ให้มันกระสอบหนึ่ง
อืม
มันจะไปพออะไรเนาะผลผลิตมันก็ลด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 
อ่า
งั้น
ทำทำสมดุลธาตุอาหารก็รู้แล้วว่ามันเอาออกมากเอาเข้าน้อย
<laughs> ใช่ ฮะ เอาออกห้าพันโลไปใส่ให้มันห้าสิบโล
เหมือนข้าวแล้วเนี่ยตอนนี้
แล้วในปุ๋ยเคมีมันมีธาตุแค่สามตัวใช่ไหมมันจะไปพออะไร
แล้วจะอะไรไปใส่ปุ๋ยคอกจะอะไรใส่
ของผมนี่ผมเน้นในเรื่องอินทรีย์วัตถุอะไรก็ได้อย่างที่ผมทำอยู่ก็คือเค้กอ้อยกับกากมัน แล้วก็อาจจะมีขี้วัวหรือขี้ไก่นิดหน่อย อย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างอ่าพวกเค้กอ้อยนี่มันถูกใช่ไหมพวกกาก
เอามาหมักแล้วก็
จริงๆหลักคือมันช่วยเรื่อง
มัน
แล้วแล้วแล้วเชื้อ
โครงสร้างดิน
อ่าใช่ใช่
แป้ง เชื้อแป้งที่ถอนออกมาเชื้อแป้งดีไหม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถึงสามสิบ
โอ้งั้นสิว่าใช้ได้เลย
อ่า
โครงสร้างดินดีครับมันจะเก็บน้ำได้มากถ้าโครงสร้างดินไม่ดีเนี่ยนะมันเก็บน้ำได้น้อยแล้วปัญหามากคือถ้าดินเก็บน้ำได้น้อยปุ๊บเนี่ย
ใช่ อ่า
ช่วงแล้งมันก็จะไปเร็วและจริงไอ้เพลี้ยแป้งเนี่ยนะมันไม่ชอบความชื้นหรอกถ้าความชื้นไม่ดีเนี่ยเพลี้ยแป้งก็มายาก
ใช่ ใช่
แล้วมันได้หลายต่ออันนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่า
คือ ปัญหาคือ
มันมันมันต้องทำให้มันดีถึงจะแก้กระบวนการนี้ได้
ฮะ
จริงๆรอบที่แล้วที่แม่งระบาดเพราะมันแรงนะ
พอมันแรงใช่
ก็นั่นเองฮะ
มันแรง
มันแรง
เพราะว่าถ้าความชื้น
มันแรง
แต่ถ้าถ้า
ดีไม่เป็นหรอกครับถ้าใคร
ใช่
ถ้าเรา
ให้น้ำก็จะไม่เป็น
ถ้าเราถ้าเราสูบน้ำเอามาโซล่ารถ
นะฮะไม่เป็นครับถ้าไม่ถ้ามีความชื้นจะไม่เป็นนะครับ
ดินชื้นด้วยเป็นไม่เป็น อาจารย์ทองของแกของ อาจารย์ไม่ไม่ไม่มีเพลี้ยแป้ง
ไม่มีไม่มี
ไม่มี มีความชื้นจะไม่เป็นครับ
ไอ้สาเหตุที่มันมันแห้งแล้วเพลี้ยแป้งลงเนี่ยเพราะว่าพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย
โอ้ไม่ไม่นะ คือมันต้องเข้าใจตัวเองแต่นี่คนเรา
มันจะมันจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเพลี้ยแป้งมันชอบมันก็เลยมากิน
ไม่เข้าใจกันเลยไปกันเรื่อยเปื่อยเลย ปลูกบนความ
แต่ถ้าเราปลูกช่วงต้นฝนเนี่ยมันจะน้อย
อ๋อถ้ามันแห้งมัน ถ้ามันแห้งมันหวานเนี่ยมันแห้งมันหวาน
อ่ามันจะหวานใช่
นะ
มันก็เลยล่อเลย
แต่ทุกวันนี้เกษตรกรคิดสักแต่ปลูกไง ปลูกอย่างเดียว
นะ
แล้วก็ไม่ไม่เรียนรู้ที่จะ
นี่ถ้าวันหลังเชิญมาเป็นวิทยากรได้ไหมเนี่ย
<laughs> ก็ได้อยู่ครับ
ต้องต้องต้องไปดูบ้านกันหน่อยแล้วจะเห็น
ไม่ใช่ฮะ
ไปดูก่อนให้ได้
คนที่มีความรู้อยากจะรู้จักไว้เยอะๆแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเวลาเราประชุมกลุ่มประชุมอะไรเนี่ย
อ่า มันมันต้องมันต้องให้ความรู้เขาเนาะแล้วก็ปรับแนวคิดเขาสมัย นะมันมันถึงจะทำได้ ถ้าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ยากอ่ะไอ้อย่างที่มาเอาปุ๋ยมาขายแล้วบอกจะเพิ่มผลผลิตเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง
แต่ไม่ได้เขาไม่ได้สอนวิธีการที่ถูก
อ่ามันไม่จริงอ่ะ <laughs> มันไม่จริง นะมันไม่ได้แก้ที่เหตุนะ บอกให้ไปใส่ปุ๋ยไร่ละสี่กระสอบแล้วจะเพิ่มผลผลิตมันเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ นะเพราะว่าดินมันเสื่อมมากแล้วคุณเอาปุ๋ยสี่กระสอบไปใส่มันจะเกิดประโยชน์ได้ยังไง
จริงๆแล้วถ้าใช้แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยผลเสียเยอะครับในแง่ของดินมันจะคอมแพค
สวัสดีครับสวัสดีครับ